มาแล้วค่ะ
ค่ะ
พูดถึงมือถือนะคะตอนนี้เนี่ยหลายๆคนนะคะปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามือถือเนี่ยที่สะดวกสบายแล้วก็รวดเร็วในการติดต่อเนี่ย
อืม ค่ะ
แบบเห็นหน้ากันได้ด้วยนะคะ ก็จะเป็นระบบ iOS Android ต่างๆนะคะ รวมไปถึงเนี่ยiPhone iPad นะคะ
ใช่ อื ม
อย่างนี้เนี่ยมันเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้เร็วค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย1เครื่อง
ค่ะ
บางคนไม่พกแน่ๆ เพราะว่าแบตมันหมดเร็ว
<chuckles> อ๋อจริง
ก็ต้องพกกันทีแบบ 2-3 เครื่องเลย
คือเดี๋ยวนี้นะการพกโทรศัพท์ของคนเนี่ยหลายเครื่อง
ใช่ค่ะ ไม่ได้ไว้ใช้โทรเข้าโทรออกอย่างเดียวแล้วนะ
บางทีเครื่องปกติหลักร้อยหลักร้อยเอาไว้โทรเฉยๆแต่บางทีหลักหมื่นเงี้ยก็จะเป็นระบบแบบ
ไว้ใช้โทรเฉยๆใช่ค่ะ
Android ใช่ไหมเป็นเออใช่ก็จะแบบหมื่นอัพไป
ใช่ค่ะ iOS ต่างๆ พวกนี้นะคะ ไว้เมาส์กันอย่างเดียวเลยอะ
อืมจิ้มอย่างเดียว <chuckles>
ไว้เมาส์ไว้อัปเดตข่าว ชอบรู้เรื่องชาวบ้าน เขาอะไรอย่างงี้นะจิ้มอย่างเดียวเลยจริงค่ะ
โอ้เดี๋ยวนี้นะ คือเห็นนะเมื่อวานอยู่ที่สนามบินมีแต่คนแบบว่าหิ้วกระเป๋าเดินทาง
ค่ะ
อีกข้างหนึ่งหนีบ iPad อยู่อย่างเงี้ยคือเห็นอย่างงี้เยอะมาก
เล่นเยอะมากๆ จริงค่ะ
ใช่นั่งก็ก้มหน้าก้มตา
บางคนส่วนใหญ่เป็นนักธุรกิจเนี่ยก็ไม่ว่าอะไรหรอก
อืมแต่บางคนไม่เป็นไง
แต่ว่า ไม่เป็นค่ะ
อยู่ดีก็เล่นว่างก็เล่นอะไรอย่างเงี้ย
บางทีว่างๆก็หยิบขึ้นมาเล่นนะคะ อันนี้เนี่ย
อ่ะพอมันใกล้ตัวก็ต้องใช้ให้เป็น
ถูกต้องใช่ค่ะ
อืม
บางคนนะคะเขาบอกว่าเล่นจนแบบไม่ลืมหูไม่ลืมตาทำให้แบตมันหมดไปบางทีเนี่ยจะใช้งานสิ่งที่มันจำเป็นแล้วก็สำคัญเนี่ยใช้ไม่ได้สำหรับคนที่พกโทรศัพท์แค่เครื่องเดียวเท่านั้นนะคะ
ค่ะ ก็ไม่ได้ใช้ ค่ะ
วันนี้แอมมี 10 แอปพลิเคชันมาด้วย
อืม
มาฝากคุณผู้ชมนะคะเขาบอกว่าจากทีมงาน Top Thailand เขาบอกว่าเสนอ
ค่ะ
10 แอปนี้สำหรับคนที่บอกว่าชอบเล่นมือถือแล้วแบบว่าโอ้โหเล่นทั้งวันอะที่ชาร์จแบตก็ไม่ได้พกอะ
อืม ค่ะ อ้อ
แบตมันก็หมดนะคะ วันนี้เนี่ยลดการใช้แบตเตอรี่นะคะบนมือถือในระบบ Android ต่างๆค่ะ อย่าง แอปแรกเลยเขาบอกว่าเป็น
ค่ะ
Battery Defender นั่นเองนะคะ ซึ่งแอปนี้เนี่ยจะช่วยให้ผู้ใช้ประหยัดแบตค่ะ โดยการปิด Wi-Fi แล้วก็ Data Connect ด้วยค่ะ เขาบอกว่าในขณะที่ผู้ใช้นะคะปิดหน้าจอรวมถึงความสามารถในการซิงค์ข้อมูลได้รวดเร็วมากขึ้น หรือว่าจะเป็น Genius Sync นั่นเองนะคะ เพื่อให้ประหยัดพลังงาน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ต่อมานะคะ อันที่ 9 ค่ะ ก็คือ Dolphin Battery Saver นั่นเองนะคะ แอปนี้เนี่ยช่วยให้ผู้ใช้ประหยัดพลังงานค่ะ จากการใช้งานเบราว์เซอร์นะคะ Dolphin เนี่ย ซึ่งเป็นที่รู้กันค่ะว่าการใช้งานอินเทอร์เน็ตเบราว์เซอร์ต่างๆเนี่ยทั่วไปนะคะ มันกินพลังงานมากๆ อย่างคุณจะ
ใช่
search ข้อมูลในอินเทอร์เน็ตต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ใดก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
ดึงแบตเตอรี่นะถูกต้องค่ะ
มันต้องดึงข้อมูล
เพราะว่ากระแสของเน็ตเนี่ยมันเร็วมากนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าแอปนี้จะช่วยลดการใช้พลังงานได้ลดลงนั่นเองค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ยังสามารถใช้ประสิทธิภาพด้านความปลอดภัยของเบราว์เซอร์ต่างๆได้ด้วย
อืมคือมันทำให้เสถียรขึ้นไง
ใช่ มันทำให้เสถียร
เราไม่ต้องไปกระชากพวกกระแสไฟฟ้าเยอะอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่แล้วถูกต้องค่ะ ต่อมาเลยนะคะ อันที่ 8 ค่ะ One Touch Battery Saver นั่นเองนะคะ
ค่ะ
ก็ รูปตามตัวเลขเลยนะคะ เปิดมาเลยค่ะ จัดเป็นไฟล์ต่างๆนะคะของการตั้งค่าเชื่อม Wi-Fi Bluetooth GPS นะคะ
ค่ะ
แล้วก็แสงสว่างของการ sync ข้อมูลเนี่ยเขาบอกว่าประหยัดพลังงานมากขึ้นนั่นเองค่ะ แล้วก็สามารถเลือกอุปกรณ์ในหมวดประหยัดพลังงานต่างๆ ได้ด้วยนะคะ ต่อมาเลยอันที่
ค่ะ
7 ค่ะ ก็คือ 2x Battery นะคะ Battery Saver นั่นเอง อันนี้เนี่ย
ค่ะ
บอกว่าเหมือนเป็นการคูณ 2 ของการเพิ่มการประหยัดพลังงานของแบตเตอรี่ด้วยนะคะ หมดปัญหาในเรื่องการเปิดปิด Mobile Data ด้วย คือคุณไม่ต้องมานั่งเป็นห่วงว่าคุณจะต้องมานั่งเปิดนั่งปิด
ค่ะ
Data ต่อเมื่อคุณจะเล่นอินเทอร์เน็ตเท่านั้น อันนี้เขาบอกว่าเปิดได้ตลอดเลยด้วยตัวเองนะคะ
ค่ะ
แล้วก็แอปนี้เนี่ยจะช่วยเปิดปิดการใช้ Mobile Data เนี่ยด้วยกลอัจฉริยะของตัวเองค่ะ แล้วก็ลดใช้พลังงานของแบตเตอรี่
ค่ะ
Mobile Data ให้มีประสิทธิภาพเนี่ยสูงขึ้นอีกด้วย
อ๋อ
อันนี้ดีมากนะคะ ต่อมาเลย
ค่ะ
Battery Doctor Saver ค่ะ แล้วก็ Task Killer นั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ยช่วยขจัดการปิดแอปพลิเคชันต่างๆ ได้อย่างรวดเร็วด้วย ปรับความสว่างของหน้าจอเวลาที่คุณเปิดหน้าจอสว่างจนเกินไปเนี่ย
อืม ค่ะ ก็เปลืองไฟ
มันเปลืองไฟเปลืองแบตด้วยนะคะ
ใช่อืม
แล้วก็การเปิดปิด Wi-Fi GPS Bluetooth ต่างๆ ค่ะ เขาบอกว่าจะ sync อัตโนมัติเลย แล้วก็อื่นๆอีกมากมายด้วยนะคะ
อ๋อ ถ้าเกิดไม่ได้ใช้งานมันก็จะแบบปิดให้อะไรอย่างเงี้ย
ปิดให้เองอัตโนมัติเลยนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดคุณโหลดแอปนี้เข้ามา ต่อไปค่ะเป็น JOS นะคะ Battery Widget นั่นเองนะคะเขาบอกว่าดูรายละเอียดของแบตเตอรี่ด้วยกราฟิกที่เป็นสีสันสวยงามค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สามารถดูได้ทั้งระดับพลังงานที่เหลืออยู่ แล้วก็อุณหภูมินะคะและแรงดันไฟฟ้าอีกด้วย
ค่ะ
ไฮเทคมากนะคะโปรแกรมนี้
อือฮึ
ต่อมาเลยอันที่ 4 Battery Time List นั่นเองค่ะ อันนี้เขาจะบอกละเอียดมากๆแล้วค่ะแล้วก็เช็ค
ค่ะ
พวกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ต่างๆ ที่เหลืออยู่ด้วยว่าแสดงระยะเวลาว่าเหลือใช้งานกับฟังก์ชันต่างๆ
อ๋อ
ได้เท่าไหร่อะไรอย่างนี้เขาจะบอกละเอียดมาก
ค่ะ ฟังก์ชันนี้ใช้พลังงานไปเยอะไหม
ใช้พลังงานไปเยอะไหมอะไรอย่างนี้นะคะ
ถ้ารู้ว่าใช้เยอะแล้วบางทีเราเปิดทิ้งไว้เฉยๆก็ปิดได้
เขาจะเตือนและเขาจะปิดให้เองอัตโนมัติ
อืม
อันที่ 3 นะคะ Battery Booster ค่ะ ตรงนี้เนี่ยแอปนี้เนี่ยสามารถเช็คสถานะของการใช้แบตนะคะ
ค่ะ
real time ได้แล้วก็เลือกใช้โหมดประหยัดพลังงาน เพื่อยืดอายุแบตได้ด้วย ยิ่งเราไปเปิดใช้งานเยอะเนี่ยแบตมันก็ยิ่งเสื่อมลงเสื่อมลงนั่นเองตรงนี้นะคะ
ค่ะ
อันที่ 2 ค่ะ Easy Battery Saver นั่นเองนะคะแอปนี้เนี่ยจะช่วยประหยัดพลังงานแบตเตอรี่ค่ะ ให้คุณเชื่อมต่อเครือข่ายอัจฉริยะ แล้วก็ตั้งแต่เวลาเปิดหน้าจอปรับความสว่างต่างๆ ทุกอย่างเลยโดยการเชื่อมด้วยตัวเอง
มันอัตโนมัติเลย
อัตโนมัติเลยถ้าเกิดคุณลงแอปพลิเคชันนี้ และแอปพลิเคชันสุดท้ายค่ะที่จะทำให้ประหยัดแบตนะคะบนมือถือ
ค่ะ
Android ของคุณเนี่ยก็คือ Juice Defender นั่นเองนะคะ
ค่ะ
ชื่อออกจะแบบเหมือนน้ำส้มน้ำส้มอะไรอย่างนี้นะค่ะน้ำผลไม้ต่างๆ
อืมน้ำผลไม้
เขาบอกว่าสามารถดาวน์โหลดได้ 7 ล้านดาวน์โหลดเลยนะคะ แล้วก็ผลการประเมินที่สูงถึง 4 ดาวครึ่ง มี fever ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตั้งโปรไฟล์ในสถานะสิ่งแวดล้อมได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ต่างๆ ได้ถึง 5 โปรไฟล์เลย
ฟังก์ชันมันเยอะ
ฟังก์ชันมันเยอะมากนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็น Toggle นะคะ หรือว่า Mobile Data Wi-Fi 3G ได้เยอะแยะมากมายเลยอะอืม
มันรองรับกับระบบการทำงานแบบ
ใช่เขาบอกว่าจริงๆมีแค่ตัวเนี้ยตัวเดียวเนี่ย
หลากหลาย
Juice Defender เนี่ยก็คุ้มแล้ว
อืม ค่ะ เออก็ชื่อดังเหมือนก็เคยได้ยินนะ
อืม ใช่ค่ะ
เพราะว่า
อืม
แบบพวกมือถือต่างๆเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ว่าจะเป็นระบบที่เก่าแล้วก็ตามก็จะมีให้โหลดเหมือนกัน
ค่ะ อืม ก็จะมีให้โหลดใช่ค่ะ
ใช่นะคะจัดการระบบต่างๆในการจัดแจงไฟฟ้านะที่จะไปช่วยในเรื่องโปรแกรมต่างๆอืม
อืม ใช่แล้วค่ะ แอนดรอยด์ก็ใช้ง่ายนะคะนักธุรกิจก็ใช้กันเยอะยังไงลองหาดู
ใช่หรือบางคนอาจจะใช้ Symbian อยู่เป็นระบบปฏิบัติการธรรมดาธรรมดาแต่บางทีถ้าเกิดคุณเปิดพวก
ใช่ค่ะ อืม จริงใช่ค่ะ อืม
โปรแกรมทิ้งไว้มันก็จะกินแบตเหมือนกัน
ค่ะ กินแบตใช่ค่ะ
ใช่นะคะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะรู้ว่าตัวเองเปิดอะไรทิ้งไว้หรือเปล่าอย่างนุ้ยใช้ระบบเก่าอยู่ไงคือให้กดปุ่มเมนูค้างไว้เดี๋ยวมันจะมีแถบขึ้นมาว่าคุณเปิดอะไรทิ้งไว้อันนี้ก็จะรู้
อืม อา ค่ะ เออ ค่ะ อืม ใช่แล้ว ค่ะระบบมันก็ไม่ต่างจากพวกคนที่ใช้ iPhone อย่างงี้นะคะยังไงก็ต้องใช้โทรศัพท์ให้เป็นด้วยจะได้แบบอยู่กับเราได้นานๆถูกค่ะ
ใช่แล้ว ค่ะ นะแบตจะได้ไม่เสื่อมก่อนวัยอันควร <laughs> นะคะเอาละค่ะสุดท้ายนี้อย่างที่บอกนะว่าเราเจอคู่แข่งของเบอร์รี่แล้ว
อืม ใช่แล้ว ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
แนะนำก่อนเที่ยงนี้จะได้ไปหาทานกันเพราะว่าตามร้านอาหารตามสั่งรับรองมีแน่นอนนั่นคือกระเจี๊ยบนั่นเอง
ค่ะ อืม กระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบแดง
อืมเดี๋ยวนี้หาทานยากแล้วนะ
เขาบอกว่าเป็นแบบว่า นำโด่งเลยนะคะเวลาตามร้านอาหารตามสั่งนี้ก็จะมีเป็นโถๆเนาะเป็นไหๆอะไรก็ว่าไป
ค่ะ อืมโอ้โฮพูดถึงแล้วอยากทานเลยค่ะ
ใช่นะคะหลายๆคนชอบมากๆนะคะเพราะเขามีการทดลองมาแล้วกับน้องหนู
ค่ะ อืม อืมน้องหนูอีกแล้ว
ทดลองนี่แหละค่ะเขาบอกว่าให้หนูตัวอ้วนๆนะที่มีปัญหาสุขภาพความดันโลหิตสูงเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อืม
ค่อยๆหยอดน้ำกระเจี๊ยบ
ค่ะ
แดงที่ไม่ผสมน้ำตาลนะให้ดื่มเรื่อยๆนะคะเป็นเวลา2เดือนเขาบอกว่าหนูเนี่ยน้ำหนักลดลง
อื ม ค่ะ มันก็จะเปรี้ยวๆหน่อยนะคะอืม
ใช่นะคะเขาบอกว่าเจ้ากระเจี๊ยบนะคะเขามีอนุมูลอิสระนะคะแล้วก็สารอาหารต่างๆที่ไปช่วยให้ระบบการเผาผลาญความดันโลหิตเนี่ยดีขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ อื
ระบบการเผาผลาญดีขึ้นหนูก็ตัวผอมลง
ม ค่ะ อืม
นะคะไม่ใช่ผอมกล่องนะคือน้ำหนักลดลงนะและอย่างหนึ่งไม่มีผลตกค้างที่ไตและตับด้วย
ค่ะ
ก็คือมันกระเจี๊ยบแดงมันธรรมชาติอะไม่ต้องผสมอะไรนะคะตับไตไม่ได้ทำงานหนักเลยเขาบอกว่าเหมาะกับคนที่มีภาวะอ้วนลงพุงความดันโลหิตสูงอยากจะควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด
อ๋อ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
สำหรับคนที่มีน้ำหนักเยอะเกินไป
ค่ะ
หรือคนที่ใช้ยาควบคุมความดัน
คนเป็นเบาหวานก็ทานได้นะอย่างงี้ค่ะ
ได้ค่ะก็คืออาจจะแบบว่าต้มเองอะไรเงี้ยเอาไปตากแห้งต้มเองนะคะ
อืม ไม่ต้องใส่น้ำตาล
ไม่ต้องเติมน้ำตาลเยอะนะคะเขาบอกว่าทานอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆดื่มแบบว่าเหมือนน้ำประจำแบบสุขภาพอะไปได้ทุกๆวันก็จะช่วยได้
ค่ะ ค่ะ อืม อย่างเงี้ยมันสามารถทานได้ทั้งวันไง
ใช่แล้วนะคะและหาง่ายด้วยบางทีในตลาดเขาก็มีขาย
ค่ะ เดี๋ยวนี้มีขายแล้วใช่ค่ะ
ใช่หรือว่าตามร้านสมุนไพรต่างๆเขาทำเป็นถุงๆซองๆให้แล้ว
แห้งๆก็มีใช่ค่ะ
ใช่แล้วนะคะดังนั้นก็คือเป็น
อืม อีกหนึ่งเมนูนะใช่แล้วค่ะที่จะลดความอ้วนได้
อีกหนึ่งเมนูนะคะอีกหนึ่งน้ำ สดชื่นนะคะใส่น้ำแข็งเนี่ยโอ้ยเย็นชื่นใจ
ค่ะ ที่หาทานได้ง่ายกว่าพวกตระกูลเบอร์รี่แล้วก็ถูกกว่าด้วยค่ะ
ใช่ นะคะเขาบอกว่ามาทำอาหารได้ด้วยนะ
อื
อ๋อมีเมนูแบบว่าเป็นยำกระเจี๊ยบ
ม ค่ะ ยำกระเจี๊ยบ
เที่ยงนี้ไปทำทานกันได้เลยนะคะ
ใช่แล้ว
คือทำแล้วทานได้จริงๆนะคือกระเจี๊ยบสดๆนี่แหละค่ะเด็ดมาดอกกระเจี๊ยบอะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็
มันก็จะเปรี้ยวๆไม่ต้องมานั่งใส่มะนาวด้วยค่ะ
หั่น ใช่แล้วนะคะแล้วก็ใครอยากผิวสวยกระเจี๊ยบก็ช่วยทำให้ผิวขาวขาวผ่องได้นะคะผลิตภัณฑ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นสครับส่วนผสมสารสกัด
อืมค่ะ เดี๋ยวนี้ก็สกัดมาจากกระเจี๊ยบก็มีใช่ค่ะ
ใช่หรือว่าเป็นสบู่ สบู่เมื่อกี้ใครชอบสบู่สมุนไพรใช่ไหม
เออใช่ค่ะก็ใช้ได้นะ
ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนี่ไงอยากลองอ่ะ
ค่ะอุ๊ยน่าทานอะ
มันน่าจะมีรสเปรี้ยวๆนิดนึงนะ
อยากลองเหมือนกันค่ะอืม
นะคะยังไงลองไปทำทานกันได้บ้านใครมีปลูกไว้ก็เด็ดมาทำเลยนะคะก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งก่อนเที่ยงนี้แต่ว่าวันนี้นะคะก็หมดเวลาแล้วอ่ะนะก่อนอื่นต้องขอขอบคุณด้วยนะคะเสื้อผ้าของเราจากร้าน
ใช่แล้วค่ะ อืมค่ะ ใช่แล้ว อืม ค่ะ
Eco Flower Indie Punkberry I Am Pie และร้านเนซึเกะค่ะ
ค่ะขอขอบคุณเครื่องสำอางสวยๆจาก BSC และ Miss Lily ค่ะแต่งหน้าทำผมด้วยประกบ Cindy Group ค่ะ
ใช่แล้วนะคะและขอขอบคุณดอกไม้จากร้านคุณโกด้วยนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้เนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ 11:30 น
ค่ะเวลา 11 นาฬิกาใช่แล้วค่ะทางช่อง
ค่ะ
Star Channel แห่งนี้วันนี้นุกค่ะ
แอมค่ะเราขอตัวลาไปทานกระเจี๊ยบเนาะ <laughs> ค่ะ
อ๋อ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สนับสนุนให้ผู้หญิงคิดเป็นโดย CD Call Center คิดถึง CD ที่นี่เบอร์เดียว